ไอยกให้นี่เป็นหนึ่งในลิปที่เนื้อดีที่สุดจาก four u two และ ที่มากับหอย เพราะน้องชื่อ รุ่นหอยวาวเธอ ลิปหอยวาวทุกคน finish วาวสวยจริง นี่นะคะทุกคนมันเป็นเนื้อแบบเหมือนจะเป็นเจลเจลแบบนี้เหมือนจะเป็นหนืดหนืดๆที่เห็นแบรนด์อื่นทำแต่ทาแล้วบอกเลยว่าโคตรสบายปากและ layer สีได้สวยมากที่สำคัญ finish วาวจริง เนี่ย แบบไม่หนืดหนัก ทาให้ดูเลยทุกคนปกติเนื้อแบบนี้นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันน่าจะ layer สีไม่ได้แต่ว่า อันนี้บิวได้ทุกคน ความหนึบๆก็มีบ้างมีได้บอกตามตรงนะคะ ถ้าทาเยอะ แบบไอนะแต่ว่าไอชอบที่แบบสามารถทาบางๆก็ได้หรือทาแบบตึบหนาก็ได้แล้วแต่เราที่สำคัญคือชอบที่สุดที่มัน layer สีและสวยนะคะ สีที่ไอชอบนะทุกคนจะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์แปดอันนี้นะคะ ที่มาทาคู่กันเบอร์เจ็ดจ้ะทุกคนเบอร์เจ็ดนี่คือทาเดี่ยวๆนะ My Lip But Better สวยมาก เป็นรุ่นที่แบบเขาทำเนื้อดีมาก เตรียมขึ้นแทนขายดีได้เลยนะคะอีกรุ่นหนึ่ง กับลิปหอยวาวจ้า เดี๋ยวสวอตทุกสีนะคะ ขึ้นไม่ทันเราก็ไปกดตะกร้ากันได้นะคะทุกคน วันนี้วาวหรือยัง ฉันวาวแล้ว